อยู่นั่นแหละ อยู่ข้างนอกแหละ ไม่ต้องเข้า เออ ไม่ให้เข้า ชอบเล่นน้ำแฉะดีนัก สกปรก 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 สกปรกอยู่นอกบ้าน เข้าใจไหม ฮะ โซบะชอบเล่นน้ำแฉะอะ ชอบเล่นน้ำให้ตัวเปียกให้เหม็นน่ะ เหม็นอยู่นอกบ้านไปเลย เออ ไว้หอมหอมแล้วค่อยเข้ามา เหม็น เหม็นอยู่ข้างนอก <laughs> ออกไปเลย ไม่ได้เข้าหรอก อาบน้ำก่อนถึงได้เข้า ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายาม
ยืนเป็นหมี ไอ้นี่เลย
อีกหน่อยตัวสูงคงกระโดดข้ามมาเลย อยู่นอกบ้านเลยนะ เดี๋ยวกลับมาค่อยอาบน้ำ
ยังไม่อาบน้ำไม่ให้เข้ามาในบ้าน
ตกกระปรกเหม็นหึง
หมาเหม็นเข้าใจไหมหมาเหม็นเข้าใจไหมหมาเหม็น
อยากเล่น อยากเล่น
เข้าใจไหมหมาเหม็น หมาเหม็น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 